ชาวลัคนาราศีธนู จะมีดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ ร่วมกับดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และดาวเจ้าเรือนวินาศ นะครับ ดาวอังคารดาวศุกร์ร่วมกันยังมีดาวพระเสาร์เล็ง ยังมีดาวมฤตยูทำมุมเป็นสี่ นะครับ มีดาวพระเกตโยกหน้า แล้วมีดาวพุธกับราหูโยกหลังนะครับ พระอาทิตย์นำหลังนะครับ ดวงชะตานะครับ หรือขนาบหลัง ชะตาของชาวลัคนาราศีธนูจะเกิดสิ่งใด ก่อนฟังคำพยากรณ์กดถูกใจ กดติดตาม กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ในเจาะกันไปเลยนะครับ ดวงชะตาในเรื่องของการงาน ชาวลัคนาราศีธนูกิจกรรมทางการงานในช่วง ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคือผมทายตั้งแต่ยี่สิบห้ามิถุนาไปนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือช่วงไปปลายเดือนไปจนถึงวันที่สองกรกฎาคมการงานทำอะไรต่างๆให้รอบคอบ โดยเฉพาะการขีดการเขียนการเซ็นการจดบันทึก หรือการนัดหมายการเจรจาการต่อรองต้องรอบคอบ แล้วก็งานใดๆเกี่ยวกับการสื่อสารน่ะนะครับ ระวังสงวนท่าทีให้ดี นะครับ ระวังคำพูดของตัวเราเองนะจะทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดหรือมองเราไม่ดีได้ระยะยาว นะครับ แต่พอประมาณวันที่สองกรกฎาคมนะครับ การงาน ประจำเนี่ยหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จมีโอกาสที่ดี หรือว่าท่านใดที่หยิบจับทำอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัว สอง กรกฎาคมไปจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมมีความสดใส มีความสำเร็จ มีโอกาสที่ดี หรือว่ามีมุมมองที่ดี เกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับนะแล้วก็ในดวงยังแปลว่า ชาวลัคนาราศี ธนูเนี่ย ท่านใดที่ ทำกิจกรรมส่วนตัว งานส่วนตัว จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หรือจะบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆ จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยในช่วงนี้ การจัดการงานจะเป็นระบบมากขึ้น การทำงานหรือทำกิจกรรมใดๆจะเป็นไปในทางที่ดี ท่านที่ทำงานกับคู่ครองกับคนรัก หรือทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี หรือคุณจะมีงานเป็นกลุ่มเป็นก้อน งานเป็นทีมงานกับเพศตรงข้าม หรือมีเพศตรงข้ามมาเกี่ยวกับงาน หรือคุณเอาเรื่องงานไปปรึกษาเพศตรงข้ามซึ่งอาจจะเป็นใครเพศตรงข้ามหมายถึง ไม่ใช่แปลว่าคู่อย่างเดียวแปลว่าคู่ก็ได้ แปลว่าคนที่คุณรู้จักก็ได้ซึ่งเป็นเพศตรงข้ามของคุณนะภาษาผมผมจะแปลให้คุณชัดๆอย่างนี้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่คุณปรึกษางานกับเพศตรงข้ามมีเพศตรงข้ามมาให้คำปรึกษาเรื่องงานหรือ มีเพศตรงข้ามมาขอคำปรึกษาทางการงานของคุณแบบนี้ก็ได้ที่งานคุณจะเป็นไปลักษณะนั้นเหมาะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนงานที่ต้องขอคำปรึกษา ผู้อื่นนะครับช่วงนี้คุณทำอะไรต่างๆจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วย ดาวการงานคือหลังวันที่สองกรกฎาคมไปจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมหยิบจับทำอะไรรีบลุยแต่ว่าถ้าช่วงยี่สิบห้ากรกฎาคมถึงสองกรกฎาคมทำอะไรต่างๆนะยังไม่ค่อย work แต่ว่าดาว ดาวพระเสาร์ ก็ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดี นะครับแต่มีดาวพระศุกร์มาเล็งแต่ยังดีที่ดาวศุกร์กับเสาร์เนี่ย นะครับมันมาจากเรือนที่ดีแต่ก็ต้องบอกว่าก็ต้องทายไปในทางที่ว่า ทั้งดีทั้งร้ายนะครับข้อดีในด้านของการเงินชาวลัคนาราศีธนูจะมีช่องทางโอกาส ในการหาเงินหรือบางครั้งเนี่ยมันแปลว่าคุณมีโอกาสเกิดช่องทางสร้างรายได้พิเศษหรือกำลังจะเกิดช่องทางรายได้พิเศษหรือว่าท่านใดที่มีรายได้พิเศษอยู่แล้วคุณจะทำเงินได้ดีมากขึ้นหรือเสาะแสวงหาช่องทางมีไอเดียในการ สร้างช่องทางของรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้น ดาวมันเอื้อมาลักษณะนั้นฉะนั้นแล้วช่วงนี้ ท่านใดที่เป็นไปตามคำทำนายของผมต้องบอกว่าคิดถูกทำถูก เพราะว่าดวงบอกว่า จะมีรายได้พิเศษ หรือเกิดรายได้พิเศษเกิดขึ้นหรือมีแนวความคิดจะต้องสร้างช่องทางรายได้ใหม่ นะเกิดขึ้นในช่วงที่ศุกร์กับอังคารร่วมกันตรงนี้ ดาวมันยังแปลว่านะครับบางท่านนั้นจะได้ลาภจากบุตรบริวาร นะครับลาภจากบุตรบริวารนั่นหมายถึงว่า ได้สัตว์เลี้ยง ได้บุตรบริวารบางคนมาดีกับคุณมาช่วยเหลือกิจการงานของคุณ นะมันรวมถึงว่าบางทีเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะเจ็บป่วยมีเรื่องเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงด้วย นะครับ ดาวยังแปลลักษณะว่านะครับจะมีเหตุการณ์มีโอกาสเกิดโชคทางการเงินเกิดขึ้น ในช่วงดังกล่าวที่ผมบอกไปหรือมันแปลว่าจะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆนะในภาษาดวงดาว ในดวงดาวนั้นนะครับ อาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเรื่อง เรื่องเงินบ้างนะครับนะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเล็งมาที่ดาวการเงินนะครับ มันแปลว่ามีโอกาสใช้ถ้าแบบว่าเอาเงินไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยแก้เคล็ดดวง มีโอกาสได้เงินลับๆหรือได้รับการสนับสนุนทางการเงิน แม้กระทั่งมันแปลว่าได้เงินจากสถาบันทางการเงินหรือตัวบุคคลมีโอกาสใช้เงินบางอย่างไปแบบ คาดไม่ถึงไม่เคยมีรายจ่ายด้านเนี้ยแต่กลับจ่ายออกไป นะครับฉะนั้นแล้วถ้ามีแผน ทำอะไรต่างๆที่ต้องจ่ายออกไปในช่วงดังกล่าวที่ผมบอกไปช่วงอังคารร่วมศุกร์นี้แก้เคล็ดดวงชะตาที่ไม่ใช่รายจ่ายปกติที่ต้องจ่ายทุกเดือนนะ นะครับ ดวงบอกว่าจะมีการเดินทางไกลมีการโยกย้ายมีการเดินทางชีพจรจะลงเท้า มีเหตุการณ์ให้จรลี พัดถิ่นพัดอำเภอพัดจังหวัดออกไป นะดาวยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้คุณจะใจร้อนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ติดที่ก็ได้แต่ถ้าแบบ ได้เดินทาง หรือว่ามีเหตุการณ์ให้ชีพจรลงเท้ามันก็แปลลักษณะนั้นก็ได้นะก็แก้เคล็ดในเรื่องของตรงนั้น นะครับอาบน้ำบ่อยๆระวังเกี่ยวกับสายตา หรือเป็นระบบเลือดนะครับ ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ ดาว พระเกตจะย้ายหลังวันที่เก้า นะครับดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับเข้าสู่จุดสุภะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ต้องระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย นะครับแล้วก็ในดวงชะตาบอกว่า คุณมีโอกาสพบเจอเพื่อนเก่ามีเพื่อนเก่าๆติดต่อเข้ามาหรือว่ามีเหตุบังเอิญให้เจอเพื่อนเก่าคอนเน็กเก่าเครือข่ายเก่าหรือ ได้ไปในที่ที่เคยไปได้ไปบ้านเก่าบ้านเกิดสถานที่เกิดสถานที่เก่า ถิ่นเก่าๆ หรือพบเจอกลุ่มคนเก่าๆหรือหวนมีเหตุการณ์ให้คุณหวน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆช่วงนี้ได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณอเนกอนันต์กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีหรือบูชามาห้อยคอบูชาดีหรือว่ามันอาจจะแปลว่ามีคนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้คุณหรือคุณได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าภาวนาทางจิตใจ ช่วงนี้นะครับ ดาวเอื้อเป็นไปลักษณะนั้นนะครับจะหยิบจับทำอะไรหลังวันที่สองกรกฎาคม นะเกิดสิ่งที่ดี ชาวลัคนาราศีธนู ผมพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้หากท่านชอบศาสตร์การทำนายหากท่านชอบเรื่องราวเกี่ยวกับโหราศาสตร์หากท่านต้องการใช้ดวงดาวเป็นแผนที่ชีวิตช่องนี้ตอบโจทย์ท่านวันนี้สวัสดีครับ